สั่นๆ นะ มาดูไว้ว่าจะได้เงินซื้อผ้า
ไปที่เดินมา
เอาเบะ อู้นี่เฮาขายอันละจักบาทเกาะ อันละ 120 ส่งฟรีเด้อค่ะเด้อ บอกกำไร
กำลังใจ
ส่งฟรีนะคะ อันละ 120 ใส่ล่ะ ตัวอย่างบ่มีเนาะ
อยู่หั่นแม่พุ่น
มันสิบ่มีตัวอย่าง
อู้
หั่นเด้
สานแล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
นั่นล่ะ เอามา ผู้ใดอยากได้อุดหนุนผู้เฒ่า
เอามาสะลือ
เบิดแก๊งแน่นี่ อย่าอันไทยพี่น้องเดียวกันเบิดนี่ เอื้อยน้องเพิ่น ใส่เบียร์มาเบิ่ง นี่บ่ อันนี้จะมีสีสัน แต่มันบ่ค่อยมีสีสันดอกส่วนมาก มันจะมีแต่สีขาว
เออ
นี่ค่ะ อันละ 120 ส่งฟรีนะจ๊ะ มาอุดหนุนค่ะ สินค้าโอท็อปเฮ็ดจากมือ
สีขาวได้ มันมีสีขาวแล้วก็สีลายน้ำก็ข้อมันหัวมันลาย
มาซื้อซอยเพิ่นแหน่ อันละ 120 ค่ะ ทนพร้อมแม่นบ่ ทนพร้อมแม่นบ่ ซุมจังซี่ ซื้ออันเดียวนี่แขวนได้
นี่อันสีก็มี
หลายปี เออ
สีก็ยัง
ก็ราคาส่ำกันแม่นบ่
เออ
อันละ 120 เด้อค่ะทุกคน ใครสนใจก็ทักมา
เออ
ส่งฟรีค่ะ ทั่วประเทศ
ฟรีค่ะ
มักลายก็ได้
หันซื้อเป็นโหลเด้
ซื้อเป็นโหลลดให้
ก็ลดให้ ถ้าซื้อเป็นโหลอันละ 100 เด้อค่ะ
ส่งไปเลยอันละ 100
จ้า เฮ้อ รูปภาษาทางนั้น
ขายละ 120
บ่แม่น หมายถึงว่าเขาเจ้าซื้อหลายๆ หมายถึงว่าเพื่อเขาเจ้าเอาไปขายต่อจั่งซี้แหม
เขาเจ้าลูกค้าอยาก
เออ
ค้าเจ้าของอยากเอา
แม่น เพื่อเจ้าของร้านจั่งซี้เนาะ เออ
เขาเจ้าก็สิได้ 20 บาทหรือ 10 บาทเท่านั้น
แม่น
เอาเขาไปซื้อเนาะ เขาเสียค่ารถไปเนาะ
เขาเสียค่ารถอะนะ คนผู้ซื้อเนาะ อันนี้คนขาย
ซุ่มบ่ได้
ไผสนใจก็มาซื้อซอยอีเบะเด้อ แต่ละมื้อเพิ่นพากันถักอันนี้ล่ะ สานอันนี้ล่ะ
แล้วก็มองไม่เห็นด้วย
ฮะ
ห้าคนน่ะมีสามตา
ห้าคนมีสามตา
ก็ทำได้ นี่ไง คนนี้มีตาเดียว
นี่นั่งเฮ็ดทาง อันนี้สีกลม
บ่ อันนี้
เออ
อันหนึ่ง ผู้หนึ่งหูบ่ค่อยดี ผู้หนึ่งตาบ่ค่อยดีค่ะ ทางนี้หูดี ทางนี้หูดี แต่ว่าตาบ่ค่อยดี ทางนี้ตาดีแต่หูบ่ค่อยดี
นี่มีตาเดียว
เอื้อยกับน้องเบิดทุกคนค่ะ เบิดทุกคนเลย
ผู้เห็นหงนี่ เอื้อยใหญ่หมู่
อิหยังก็เบอันวันแม่อิหยังก็กินสปายพร้อมบ่
กินสปาย
เพิ่นแล้ว
ปลาเผา
เพิ่นแล้ว
ก็รับของด้วย
เออ
ใส่กางเกงใหม่แล้วก็สีใส่หมด
เหี่ยวแตกเนาะ พากันหัวข้างใน
โพสต์ได้ไหม
วันแม่
ของมึงบ่
อ้ายน้องกันเบิดสุคน เสื้อลาเด้อ อย่าไปถักใส่อูเด้อ
เบิ่งเบิ่ง มันค่าแล้วนี่
อย่าไปคุ้มถักใส่อูเด้อ นี่ค่ะ มาเล่นนำ ผู้ใดสนใจก็มาซื้อ อันละ 120 120 ค่ะทุกคน
บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกิน บ่ได้เงิน
ค่ะ
โอ้ย นอน 4-5 ปีหรือ 10 ปีพุ้น
โอ้ย แม่ อีแม่นอนอยู่หั่นจนขี้คร้าน
คันมันสีดำๆ เก่า
บ่ เครื่องปั่นเนาะ ภาษามันนั่น อบได้คู่มื้อนี่
โอเคแท้
ไม่มีปั่นมา
อันนั้นแฮง เฮือนใต้ตารางมีแต่อู่แขวนอ้อยต้อยเนาะ อ้างแต่ว่าเป็นคนถัก อยู่เฮือนเพิ่นบ่มีกกเสาพอได้แขวน
เถิบออกไปทางนั้นก็สี่อันเนาะ
เออ
ไปดูตัวพี่ พี่เฮ็ด
แม่นี่แขวนอยู่นี่บ่แม่น 10 อัน
เฮ็ดเองค่ะทุกคน มาอุดหนุนอิเบ๊ะแหน่เด้อ อันละ 100 อันละ 100 ให้เพิ่นมีรายได้
ไปเลาะขายอยู่ ขายพ่อไปขายของ
อันนี้ก็แม่นบ่จ้ะ
พ่อเขาน่ะคุณไง พ่อก็ไปเลาะขายเฮืออยู่ได้
เบจอนได้เฮ็ดอยู่บ่นี่
เฮ็ดนำกัน
บ่
เพิ่นให้เช่าเด้
เพิ่นพัก
บ่
ว่าเพิ่นเจ็บง่ามมือเพิ่น
โอ้ <laughs> เฮ็ดกะไรยังก่อน เบยังก่อนนี่
เบนก
เบนกเพิ่นว่าเพิ่นนั่นขี่อู่อันถักพร้อมเด้
เออ
นอนอู่ถักเสย อันที่ลาเว้า ลาเว้าอันเว้าหยอกซื่อๆ เด้ แต่ว่านอนถักบ่ได้บ่นะ นอนถักอีหลีวะ
ลาวนอนถักอีหลี
แท้แม่มึงไอ้นี่
ลาวผูกไว้พุ้นแล้วลาวก็นอนพี้
เออ
แก่แล้วค่ะ บ่มีคนอีแม่ก็ขึ้นอู่
เออ เฮ็ดจังซี่ติเบิดมื้อเบิดเย็นน่ะ
บ่ ก็เฮ็ดอยู่นั่นแหละ มื้อนี้สิไปนาอยู่เด้
บ่ เบปัดได้มื้อละสองอันพุ้นติ
เออ
เกิน
แม่ได้มื้อละสอง อันนี้แฮงได้มื้อละสี่ละห้า
เว้าคัก
เทิงเฮ็ดอันนี้ให้ซุมแม่พร้อม ลาวก็ได้มื้อ
เบปัดเฮ็ดบ่เป็นบ่อันนี้
บ่
ถักอย่างเดียว
มีแต่น้องเกมกับ
เออ
ทำเป็น หลานกับยายสองคนทำให้ แม่ก็มาให้เพิ่นเฮ็ด
เอาอีหยัง เอาไปว่าห้อยอยู่ร้านเนาะ เตเซ เตเซ ผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวสิถ่ายรูปลงเฟซดอก ม้อยกระโปรงรถมันกว้างอยู่ทางในน่ะ
เอาไปได้อยู่
แม่น ซ้อนฮอดเด็กน้อยได้พุ้น จ้า เอาเป็นสี เอาสลับกันก็ได้
สีอยู่ไสบ่มี
บ่
อันนี้เขาจะได้มานี่
โอ้ เพิ่งได้มาบ่ซุมสีนี่
สีทหารน่ะแม่ได้ขาย 50
อันนี้น่ะยาว
เอาเหรอ โอ้ ซุมเป็นสี 150 ว่าซั่น สีขาวน่ะจัง 120
สีทหารคนมัก
สีเหลืองนี่ล่ะคืออยากได้แท้นี่
เออ จังเอาอีแม่สิสานแล้วมื้อนี้น่ะ ก็บ่ไปไสมาอีกบ่เกิน 30 นาที
สีเขียวทหารเขามา
บุ้ย เว้าคัก บ่เกิน 30 นาทีวะนี่ อีหลีนี่บ่
เราออก
เกินไป ได้สีเหลือง เพราะว่าร้านน้ำน่ะสีเหลืองแล้ว แขวนสีเหลืองนะ
ให้มื้อนี้ล่ะ หาเลยนี่บ่ได้ยากสานอู่น่ะ
เอ้ย บ่คือเลยวะ
แต่ว่าเขาสิใส่เฮ็ดหูบ่ จะเฮ็ดหูให้เขาอยู่
เออ
อีนายนี่นี่เฮ็ดหูอ่านเลย หูกับอีนายนี่รับให้
เออ รับอันละจักบาทล่ะ
ว่าจักบาทแล้วก็ให้เฮ็ดฟรี
ให้เฮ็ดฟรี โอ้ย คักขนาด
คันหน้าจะเอามาให้ทำ
เหี้ย
นั่นดิ เขาจะมาให้อีกเดี๋ยว เขาเฮ็ดเพื่อเทื่อละสามคู่
เออ
เอาไว้เต็งบ่
เอ้า โอ้ อันหนึ่งมันมีสามหู อันสองหูเนาะ ลืม
มันมีสองหู
มันคูณ
คันเฮ็ดสามอันมันสิได้เฮ็ดหกอัน ธรรมดากะคู่ละ 10 บาทพอจ้างงาน
เนาะ เนาะ แม่นอยู่ แม่น เบ๊ะ คือบ่จ่ายอันเบ๊ะนก 10 บาท
คู่ละ 10 บาท
คู่ละ 10 บาทจังซี่ ว้าย บ่จ้างเด้อ
ซ่อนตายเด้อ
เนาะ มันสิตัดผมให้น้อง มันจะเอาหัวละ 40
บ่ได้เว้าเอาเด้อ
แม่ เอาบ่
เขาให้เด้อ
ตัดผม
เออ คือสิมักได้คือยายเตแท้เนาะ บ่ยอมเสียน่ะ เออ
ใส่ได้ซื้อเราบ่เฮ็ดแม่
ใส่ จ้างหัวละ 10 บาทแม่ก็สิเอา
ใส่ ใส่ซื่อๆ มันบ่เฮ็ดให้เด้
หัวก็ได้ไปแล้ว
เออ
สิเลขนี่ให้เป็นร้อยตัดผม
เออ เบ้ย โอ้ แสดงว่าในนี้อีเบปัดตัดให้เบิดทุกคนบ่
ตอนนี้บ่ได้ตัด
บ่ได้ตัดน้องจุน
บ่
เขาว่าเขาบ่ว่าง เขาค่าตัดดอกอีเกี่ยว
เออ คักขนาด
ขายดอกอีเกี่ยวสินค้า
แม่นเขาบ่ว่างเนาะ
มันคล้ายๆ อันสานหวิงอยู่บ่ อันเดียวกันอยู่บ่ หรือคนละอัน
บ่ สานหวิงมันยังยากกว่านี้อยู่
บ่
สานหวิงมันสิเกี่ยวเก้าก้อยอันแล้วก็ก้นหอย สานหวิงมันเฮ็ดสองอัน คันเฮ็ดจังซี่มันสิไหล สานหวิงน่ะ
ไหลสด
มันสิไหลรีบๆ ไปเลย
อันความกว้างความหยังมันส่ำกันอยู่แม่นบ่
ความกว้างมันนี่แม่สิเอา 15 ตา
นี่แม่ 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 มันส่ำกันอยู่บ่แต่ละหม่องแต่ละหม่อง
เออ กาวมือนี่แหละเฮ็ด แม่พิมพ์มัน
โอ้ มือเฮาวาหนึ่งจังซี่บ่ โอ้ เอาแม่พิมพ์มือเอา
แม่พิมพ์อยู่นี่แล้วก็แม่พิมพ์หูมันก็
ฮิ้ว
แม่พิมพ์กับขาและหู แม่สิผูกของแม่ได้บัด
นั่นนี่ใกล้จะได้ครึ่ง
แม่มีหม่องผูกอยู่บัดนี้
โอ้ มีหม่องประจำเพิ่น
ก็เด็กกูแล้วแม่ไปไทยเยอะก็ได้ล่ะ
ไปบ่อีสานนะ
เออ เออ
สวน
เมื่อแลงกูไปหาน้ำมาสวน ไปสวนเด้อ
ไปผ่านสวน
เฮ็ดหูให้เขา ถ้ามีแต่สานมันได้มื้อละห้าอันผู้นี้ล่ะ
แม่นบ่ ขนาดเฮ็ดหูให้น่ะ ก็ยังได้มื้อละห้าอัน
บ่ได้ เขาได้สาม บ่ น้ำก็สาม
แต่หันตั้งใจอันบ่ได้เฮ็ดหูน่ะได้ห้าอัน
เออ
ปาด
ซ้ำนี่มันกินมาสองแล้ว
เออ
มันบ่ได้ยากปานนั้น สานอูน่ะ
แถวหนึ่งมันมี 15 ตาติ
เออ
โอ้ นี่บ่ เอามือเฮาวัดเอาติ
ตู้กันนั่นน่ะก็ค่อยกับไปเจอที่หลง
ได้สีเหลืองก็ถ้าเอา ยังสิเอาไปให้ก็ได้ ยังสิให้อีโพเอาเข้าไปให้ ให้โพไป
จ้ะ เออ กัดขากันเฮ็ดหยังอยู่นี่หมาน้อย
นั่นนี่ก็ยังบ่ว่าแต่เฮ็ดเอา ไผล่ะก็มาเฮ็ดนำกัน
ก็แน่นอน คันไปกับซุนี่แต่ไปดำนาก็ยัง ไปปั้นนาเขานะทำก็ยัง
เออ ใครดอกกูดำนาได้
ลงมาดำซอย ยกกู้อยู่นำกันอยู่กัน
โชนแก้ว
ก็เอาเหล้าขาวไปใกล้จอย ด่วนใกล้จอยกับประตู
มันเส้นน้อยอีแม่เลยเฮ็ดตาน้อย
ช่วงนี้ไม่กิน
มันอยู่กับผ้าเด้
แต่นั่นมันจั่งบ่ปอน มันจั่งบ่ตก มันจั่งบ่ดากหลอด
เฮ็ดตาใหญ่หลายมันเก็บกระโต ซี้นมันลงหลาย
จ่ายค่ารถมัน
แต่ถ้านั่งห้างเนี่ยนอนอันซี้นนำมื้อนี้มันสิออกเบิด มันเลยเก็บ
อ๋อ
สีถี่ๆ มันจั่งนอนง่าย
จ้า เฮ็ดตาใหญ่มันผัดแล้วไวเนาะ เฮ็ดตาน้อยมันนานแล้ว มันก็มีข้อดีข้อเสีย
มันมีคุณภาพ มันขาดเส้นหนึ่งสิมันหลมคน
เออ แม่นอยู่
นี่นะ บ่ได้ซื้อหยัง บ่มักสีมัน แต่มันเป็นไงว่า บ่มักมันสีขาว แต่ว่ามักมันถี่
เออ
เจ้าซื้อหลายได้หลายพ่อไปขาย มักอยู่ มักมันถี่ แต่ว่าบ่มักอัน
เฮาก็ไปย้อมเอาก็ได้ตั๊ว จุ่มน้ำย้อมบ่ได้บ่
พ่อว่ามันสิหด
เอาบ่
ลาวว่ามันสิหดได้ ลาวว่า พ่อใหญ่สีว่า
ก็ใส่ไปใส่มาเดี๋ยวก็เปลี่ยนสีเป็นช็อกโกแลตเองแล้วเนาะ
ซักเอาเลย
เออ
นอนเติง
แม่น
แต่ยายสอนกับนั้นก็ยังมีมา
ว่ามันยาวเติบ
แต่เก่าอีแม่เอามุ้งขาดสานของเคยมานอนอยู่เถียงหั่นน่ะ
เออ
มีหนึ่งมันย่างมา มันว่าจังได๋ อันน่ะ นาง นาง อูอยู่จ้า ผู้เลอลักเอาอูค่อยเลย มุ้งขาดสานเขายังลักกูไว้นะนั่น
นี่ค่ะ ผู้ใดสนใจมาเด้อ อันละ 120 แต่ว่าอันนี้จองเรียบร้อยแล้วสีเหลือง
บ้านนั่น เออ จองไว้
จั่งถ้าไปเบิ่งรีวิว สิไปแขวนอยู่ตลาด
เขาจะไปเขาไป
เพิ่นนั้นบ่เว้า
นี่
ซอยกันทำมาหากิน โดนๆ จั่งแวะมาหาเนาะค่ะเนาะ
มันสิเป็นอยู่ เฮ็ดไป ถ้ากินนำแต่นางหลายกะหาผู้เดียวเนาะ ก็สงสาร ได้บาทหนึ่ง 2 บาทก็กินเจอกันไปคือละหาอยู่คู่มื้อนี่ล่ะ
จ้า
อันของกูอยู่บ่นี่
แม่น